ข่าวใหญ่ระดับโลก
อ่ะ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ว่ามา ครับ
มีการคิดค้นมีการทดลองสำเร็จในระยะเริ่มต้นแล้ว
อืม
สำหรับยาที่จะนำมาใช้ในการรักษาหรือว่าบรรเทาอาการป่วยโควิด
ครับ
เป็นยาตัวใหม่นะครับชื่อว่า Molnupiravir นะครับนี่เป็นยาเม็ดชนิดรับประทานออกฤทธิ์ต้านไวรัสพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันเป็นตระกูลเดียวกับโควิด นะครับ
อืม
แล้วก็จากการศึกษาพบว่ามีฤทธิ์ต่อต้านไวรัสโคโรนาหลายชนิด
โอ
เช่น้ซาร์ เมอร์และโควิด สิบเก้า
โอ้โหครับ
ปัจจุบันเนี่ยยา Molnupiravir มีสถานะเป็นยาต้านไวรัสทดลอง อยู่ระหว่างการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์ระยะที่สามและอยู่ระหว่างการพิจารณาให้การรับรองของ ออ ยอของสหรัฐอเมริกา
อืม
กำลังลุ้นอยู่
ครับ
คือทดลองผ่านไปด้วยดี
อือฮะ
ในระดับหนึ่งแล้ว
อือฮึ
นะครับหลังจากนี้เนี่ยหากผลการศึกษาพบว่ายามีประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรคและลดโอกาสในการเสียชีวิตก็มีโอกาสได้รับการรับรองให้เป็นยาฉุกเฉินสำหรับการรักษาโควิด สิบเก้า
อืม
ประเทศไทยสั่งจองไปแล้วนะ
จองไปแล้วจองไปแล้วใช่
จองไปแล้วนะก็น่าจะได้มาประมาณเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวาประมาณนี้ชุดแรกนะครับ
ครับ
การยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือการฉีดวัคซีนร่วมกับมาตรการป้องกันตัวเองแบบวิถีใหม่
อ่า
คือยา Molnupiravir เนี่ยเป็นยารักษา
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนฟาวิพิลาเวียแบบนั้นนะแต่เขาบอกว่าโมนูเนี่ยเหมือนรักษาได้หลากหลายสายพันธุ์มากกว่า
อ่าฮะ ใช่
เนี่ย
แล้ว
คือยังไงวัคซีนคุณก็ต้องฉีดเหมือนเดิม
ต้องฉีดใช่เพราะว่าอยู่ในระหว่างการทดลองด้วยไง
ครับ
ใช่ไหมเป็นถึงเป็นระยะที่สามไม่คือมันจะใกล้แล้วแหละ
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะดีที่สุดก็คือในในการดูแลตัวเองแบบ New Normal นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ฉีดวัคซีน
คือป้องกันหลายชั้น
ใช่
อันหนึ่ง New Normal
อือฮึ
รักษาระยะห่าง
ครับ
ฉีดวัคซีนและถ้าเกิดโอกาสน้อยมากที่จะป่วยเกิดป่วยขึ้นมาอันนั้นค่อยไปกินยา Molnupiravir
ใช่
อันนั้นเป็นขั้นตอนปิดท้าย
ครับ
ในกระบวนการโควิด